อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เช้านี้เขาฉลากฮะ เจอกันเช้าวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบ คนรักเขา วันนี้ พาสมาชิกมาได้อีกสองฮะ พัฒนาไปไกลแล้ว หลอกเจ้านายมาเดินเขาได้ฮะ นายน้อย โปรกอล์ฟจากอเมริกา เสร็จนะ ลงคารม คนรักเขาเรียบร้อย ไป เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ สุดยอด ไม่ธรรมดา นี่ฮะ นี่รอบที่สอง ของคุณแนน มีอะไรมีองครักษ์ใหม่ด้วย สุดยอด นี่ เราบอกเธอแล้วนะเห็นไหม พอสัปดาห์ที่สองแค่นั้นเองนะ
ดูชุดด้วยดูชุดด้วย
ชุดเธอเปลี่ยนไปแล้วนะ
รอบหน้ารอบหน้าคงเปลี่ยนมากกว่านี้
นี่ รอบหน้ามา sport bra เลยฮะ
แน่นอน
นี่แน่นวน สุดยอด คนรักเขาฮะ คุณไอซ์ฮะ คุณไอซ์ พี่ชายคนนี้อยากจะบอกว่าเธอพลาดมากฮะ เธอพลาดจริงๆฮะ เขาบอก ไปฮะ คนรักเขา สุดยอด
ไหนไหนไหน
พี่ยุ้ยพลาดแล้วฮะ พี่ไอซ์ก็พลาดฮะ สุดยอด ไป จัดไปใจมันรัก บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวพาหลอกพาเจ้านายเข้าป่านะ
เดินแนวอีก
ไปฮะ
ที่น่า
อันนี้
ที่น่าคิดมาคุณเกมของเรา
อันนี้ ชวนเจ้านายมา เจ้านายแข็งแรงมากฮะโปรกอล์ฟจากอเมริกานะ ซูมหาเจ้านายกัน ไปโน่นแล้ว นู่นเลย ไหน ด้านหน้าเลย สุดยอด โอ้โห แรงดีแท้ ไป ไปกันต่อ เช้านี้ เพื่อนสมาชิกเขาฉลากอบอุ่นมาก ดูคน ชมฮะ แน่นมาก น้องแก้มไปแล้ว วัยรุ่น สุดยอดนะ เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ คุณอย่าขี้โม้นะ ผมอัดวิดีโอไว้แล้วนะฮะ คนขี้โม้ไม่ได้นะฮะเพราะว่า เราบันทึกข้อมูลไว้เป็นหลักฐานแล้วฮะคุณเมย์ฮะ
วันนี้เหนื่อยค่ะไม่ไหว
เริ่มไพ่หลังแล้วฮะ สุดยอด
เก่งไหม
สุดยอดฮะ
หนูหนูพัฒนาการขึ้น ทุกรอบที่มา
เออ ว่าเพิ่นป่านมาหลายรอบแล้วเนาะ จากการเฟิร์น น้องแนนฮะ น้องเมย์ น้องแก้มกับคุณเกม ยาวไปยาวไปฮะ
เก่ง
ไม่น่าเสียฮะ
ยังไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย
บอกพี่ยุ้ยหน่อยนี้บอกพี่ยุ้ยหน่อยนี้
ยุ้ยแบบรอบนี้เราชิลมากเรากินข้าว่
นี
เรากินข้าวได้เยอะขึ้น
จริง อันนี้ของจริงฮะ
ไม่เหนื่อยเลย
กินข้าวครัวแซ่บเสยเดี๋ยวก็อุดมสมบูรณ์ฮะ
ตอนแรกห้าสิบสองหลังๆมาห้าหกแล้วเนี่ย
พี่เมย์ฮะ
โอ้ ยังสู้อยู่ค่ะ
ไปเร็วผู้จัดการ
ไป
ไปไวๆเข้า โอ้ ช้า
พี่เอ็นวิ่งขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวไปตามคุณเกมก่อนฮะ ไปตามน้องแก้มก่อนฮะไปฮะ พอจะตามทันฮะ ขาแรง มาคนเดียวเลย สุดยอด
เดี๋ยวคนเดียวพี่เอส เดี๋ยวจะมีคนทักหนู
<laughs> บุย เต็มที่ขนาดนั้นเธอ เดี๋ยวรอบหน้าสิเขียนป้ายมาให้ หนูโสดค่ะ แล้วติดข้างหลังโต ได้กันปะ เดี๋ยวไอ้เฮ็ดให้ ไป ไปนะครับ
ไอ้เส้นมอเตอร์เวย์เลี้ยวซ้ายไปก่อนก่อนไปทาง ก่อนที่จะไป
ตามหาเจ้านาย ไป อย่าไปอย่าไป โอ้ย โปรแรงดีมาก กว่าจะวิ่งตามทัน สุดๆนะ แข็งแรง สมกับเป็นโปร สุดๆ สุดยอด
ไม่ไหว
เป็นไงฮะ
ได้อยู่
อายุ
เริ่มเริ่มเหนื่อยแหละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงยอดแล้วฮะ ไปฮะ ยอดเยี่ยม เจ้านายแข็งแรงมาก เขาฉลากเช้านี้ฮะ คึกคัก อากาศไปชมกัน โอ้ย อากาศเช้านี้ แน่นๆสดชื่น ชมบรรยากาศยามเช้าฮะ โอ้ย สุดยอดสุดยอด
เจ๊เป็นแบบ
สดชื่นนะ เช้านี้อากาศดีมาก ใครไม่มาถือว่าพลาดแล้วฮะ โอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะ สุดยอด โอ้โห
ไม่เป็นชิวเลยเนาะ
โอ้ อะไรอะไรครับเนี่ย
ไหนถ้ากดยังไงเหรอพี่เอส
ไอ้
จะขาล่างแล้วนะ
อย่าให้ อย่าให้แลบลิ้นนะฮะ ยอดเยี่ยม เป็นไงฮะ
ขาล่างแล้วค่ะ
โอ้โห
ลากขาขึ้นไป
แค่นี้ ชิลมากนะฮะ คุณไอซ์คุณพลาดแล้วคุณไอซ์ ไม่
นอนยังไม่ตื่น
พี่ยุ้ยฮะ นอนหลับพาทับลุกไม่ไหวฮะ สู้แรงโน้มถ่วงของโลกไม่ได้ ไป ยาวไปฮะ ไม่ธรรมดา จ้ะ
ทำไมหนูได้ลงมาบ้าง
รับน้องใหม่ฮะ
อะไรคะพี่เอส
รับน้องใหม่ฮะ
เอาท่าไหนคะสไลด์ลงหรือว่ายังไง
โอ้โหเธอเอาดากไถลงเลยจ้า
ไม่ไม่
ยอดเยี่ยม ไปฮะ จัดไป จัดไปใจมันรักฮะ คนรักเขาฮะ
ไปขิงมันซะหน่อย
วันนี้อาจจะมีคนลื่นนะเพราะว่ามันมีคนหล่อมา สุดยอด เยี่ยมมาก มีที่ถ่ายรูปข้างหน้า สุดยอดมาก
โอ้ยสุดยอดเลย
ยิงจอกไป จอกไป แก้มฮะ สุดยอด รอบที่เจ็ดของโปรแกรม สุดยอดแล้ว คุณเกมวิ่งไปก่อนแล้ว เจ้านายผมฟิตมาก ขนาดชุดไม่พร้อมนะเขา รอบหน้า รับประกันว่าเขามาด้วยชุดใหม่แน่นอนนะ สุดยอด ไปฮะ แข็งแรงขนาดแกนตัว ลึก
นั่นนั่น
สุดยอดฮะ แข็งแรงทุกคนเลยฮะ สุดยอดครับ แจ๋ว เลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ยอดเยี่ยมสาว ยอดเยี่ยมฮะคุณเมย์ฮะ เกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้ฮะ ซับ สุดยอด แข็งแรงทุกคนเลย ยอดเยี่ยม
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
ลงขึ้นไปเลย
ไปไปไปตรงไปตรงไป
พี่พี่แนนหาลงไปนี่ไปไหน
ลงไปก็อ้อมไปทางเดิมได้ ไปฮะ อีกหนึ่งช่วงฮะ
เขาจะใส่ชุดนี้
คุณยุ้ย คุณไอซ์ฮะ คุณพลาดแล้วครับ เช้านี้อากาศดีมากนะ
ใช่
เย็นสบายฮะ
ต่อท้าย
ชิวเลย นำทีมโดยผู้นำทีมงาน เจ้านายน้อยคุณเกมฮะ
ไปแช่น้ำที่ขึ้นไป
ยาวไปครับ
กินแช่น้ำเลยไปไหว้แล้วค่อยไปที่หลัง อนามัยด้วย นี่ก็ยิ้มเต็มที่เลยนะ
ขาแรง
หัวร้าย
กี่ยอดแล้วน้องสาว
สิบยอด
โอ้โหสุดยอดแล้วไป แรงมากแรงมาก คุณแก้ม ปิดท้ายขบวน คุณเมย์ฮะ
เบี้ยงทางนี้
เดี่ยงฮะ สุดยอดแข็งแกร่งมาก คุณแนนฮะ ไปฮะ นี่ครับ เพื่อนสมาชิกเดินเขาเยอะมากกว่านี้ ทีแรกนึกว่ามีงานแข่งหลายที่คนจะน้อย นี่ได้ฮะ
คนอาจจะเหมือนว่าออกกำลังกายเยอะขึ้นแล้วพี่ช่วงนี้หนู
แน่นมาก ใช่ฮะ คนดูแลตัวเองมากขึ้นฮะ ไป
ตีแบดก็สนามแบดเต็มทุกวัน
ไปครับ เนินวัดใจฮะ
หนูไม่ลงนะตรงเนินวัดใจอ่ะ ตอนนี้กลัว ไปลงข้างๆมาแบบผมแม่มันนะ ลงข้าง มันไม่เสี่ยงอ่ะอะไรเราหายาก นี่ตรงนี้ตรงเลยคิดเลยเนี่ย
เห็นไหม คุณเกมเขาลงทางชันเลยเห็นไหม สุดยอดอะไม่ธรรมดา แรงดีฮะ
หนูเห็นบางคนวิ่งลงไปอย่างกับตำรวจเลยนะพี่เอส
ใช่ใช่
โอ้โห
ถ้าขาเขาดีก็ลงเลย อะไรนะ ได้
พี่เอสนะมัน
ฮะ ดังไหนก็ได้ครับ จัดได้เลย อันนี้มันไม่ชันแล้ว
พี่แนนเอาไปทางนู้น
ได้หมดครับ
ฮะ โอ้
เวลาเอาข้างลง เอาข้างลง ข้างลง ระวังลื่น
เรามาทางนี้ดีกว่าเรา พี่เมย์ทางนี้เพิร์น
หลังเร็วครับ สุดยอด วิ่งมา มาเลยฮะ สุดยอด ไปฮะ ไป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  ไปแล้วครับคุณเกม ไปฮะ สุดยอดฮะ สุดยอดครับคุณแนนฮะ
วันนี้เก่งนะ
สุดยอดเก่งมาก เก่งมาก สุดยอดครับ แข็งแรงมาก ไปอย่างโปรฮะแต่ละคน ไม่ธรรมดา ไป สุดยอด โอ้ โห หุย
โอ้ลื่นไปทีนึงแล้วอ่ะ
หรือว่าจะเอาพี่เมย์
โอเค
สุดยอด สุดยอด
ตรงไหนคือเกมเรียน
ไปแล้วฮะระวังระวังระวัง รอบหน้าคุณเฟิร์นต้องใช้ถุงเท้ายาวๆเท่าน่องเลยนะฮะ เหมือนคนอื่นเขากันหินบาดด้วยฮะ สุดยอดฮะ พาเธอมาทรมานฮะ
ใช่ค่ะ
ไปฮะ จะได้รู้ฮะ ว่าตัวเองแข็งแรงไหม อีกนิดเดียวฮะ อีกสองร้อยเมตรสุดท้ายแล้วครับ สู้ๆครับ
ค่ะ
เอายาดมอีกไหมฮะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะยังไม่กินเลยค่ะ
ไปฮะ เข้าป่าก็ได้สัจธรรมชีวิตฮะ สัจธรรมนี่บอกว่าบนเส้นทางเดินของชีวิตฮะ ไม่มีอะไรราบรื่นฮะ ทุกอย่างต้องเรียนรู้ฮะ ถ้าเราใส่รองเท้าเดินไม่ได้แล้วก็ถอดรองเท้าเดินไม่เห็นเป็นไรเลย
ดีขึ้นเยอะ
ไม่ธรรมดาฮะ อะไรที่สบายใจนะทำไปแล้ว สุดยอด ถึงแล้วจ้า
กูถอดรองเท้าแล้ว ข้อเท้ากูไม่ไหวแล้ว โยนแอร์ไปเลยได้ป่ะพี่
ได้เลยฮะ
เจ็บนะเจ็บนะ รองเท้าบอกมึงอย่าโทษกูค่ะ โทษตัวเองนะคะ
และแล้วฮะในที่สุดฮะ เราก็ ถึงเส้นชัยฮะ ออกจากป่าเรียบร้อย อย่าไปอย่าไป หนทางนักสู้ฮะ รองเท้ากัดฮะ
ใส่อะไรอีกอะหัวร้านแน่เลยพองหมดเลยค่ะคุณเกม หัวร้าน
เป็นไงฮะ สุดยอดฮะ
สวยมาก
เป็นไงคุณแนนฮะ
นี่ค่ะสุดยอดค่ะเนี่ยสุดยอดไหม
ชิลมากเลยนะเอาอีกสักรอบไหม
นี่
นี
ไง่คุณแก้มฮะ
ขิงอีกแก ชิวเวอร์ปลูกสวนขิงไว้แถวนี้ปะเนี่ย
ชิลเวอร์ฮะ เป็นไงฮะ
สบายครับ
สนใจอีกสักยอดไหมฮะแหมไม่ธรรมดา
รอคนขับรถอีกสองร้อยคนมาครับ
หลังจากเดินเขาเสร็จนะฮะ
นั้นเลยที่พี่ยิ้มน่ะ
วันนี้เราฟิตมากเราแบบ
สุดยอดฮะน้องแนน
เราจะวิ่ง
เดินเขาฉลากเรียบร้อย น้องเมย์ฮะ
เรียบร้อยค่ะขาแตกค่ะ
สุดยอดฮะ ขาแหกไปนะฮะ ชมบรรยากาศ ชิวๆยามเช้าฮะ หลังจากที่ เราเดินเขาฉลากเสร็จฮะ เดินชิวๆ ทานอาหารเช้า กินกาแฟบางพระเรือฮะ สปาเท้าผ่อนคลายยามเช้า บรรยากาศยามเช้า ใสๆสบายๆไปดูของกินฮะ อากาศดีร่มรื่นนะ ใต้ร่มไผ่ฮะ ฟังเสียงลมเสียงนก สดชื่นยามเช้า นี่บรรยากาศที่นั่ง เยอะแยะเลยฮะ ไปดูของกินกัน มีอะไรบ้าง สะอาดสะอาดฮะอันนี้เป็นที่นั่ง สวยๆด้านบนก็มีนะใครอยากนอนกลางวัน ของกิน อ่านี่ อาหารมาแล้ว
อืม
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 เห็นแล้วหิวฮะเดี๋ยวเลือกอาหารก่อน
เอาเนาะ
ไม่อะไร ไม่เลือก
เอา มาแก้มแก้มเอามาม่าไปแล้วเหรอ
แต่งกัน ฮะเอาอันนี้ไหม
เออ
ยำ
นี่หนึ่ง อีกอันหนึ่ง พี่เอ็ดเอาไหม เธอเอาอะไร แต่เขาเลือกยำมาม่าไว้ตะกี้
คุณยุ้ยคุณไอซ์ คุณพลาดแล้วฮะ
แกไม่เอาถุงเรากันมา
นี่ ของกินฮะ สุดยอดฮะ คุณเกตฮะ คุณพลาดของกินอีกแล้วคุณเกต คุณเอ คุณเอไม่มานะฮะนี่
อะไรแบบสีชอบ
คุณน้องเพชรนะฮะ คุณผู้จัดการเฟิร์นติดภารกิจวันนี้ไม่ได้มากินด้วย
โอ้ยมันจะเป็นยังไง
อืม
โอ้ยเขาไม่มีส้อมเหรอ
เหรอ ว่าแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้พี่
เขาไม่เล่นเขาก็ไม่เล่นหรอกก็จะไปตีกับใครตีคนเดียวไม่ลงสนามเลย